หลบร้อน มาช็อปกันให้สบายใจที่โลตัสพิเศษ เฉพาะสาขานี้เท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม ถึง 31 มีนาคมนี้ เมื่อช็อปสินค้าที่ร่วมรายการครบ 600 บาท รับเลย คูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จ 50 บาทสำหรับใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไป เมื่อซื้อสินค้า 50 บาทขึ้นไป เฉพาะลูกค้าสาขานี้เท่านั้น อย่ารอช้า รีบมาช็อปกันเลย ที่โลตัส หลบร้อน มาช็อปกันให้สบายใจที่โลตัสพิเศษ เฉพาะสาขานี้เท่านั้น ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม ถึง 31 มีนาคมนี้ เมื่อช็อปสินค้าที่ร่วมรายการครบ 600 บาท รับเลย คูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จ 50 บาทสำหรับใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไป เมื่อซื้อสินค้า 50 บาทขึ้นไป เฉพาะลูกค้าสาขานี้เท่านั้น อย่ารอช้า รีบมาช็อปกันเลย ที่โลตัส